สวัสดีค่ะใบบุญ พรหมญาณนะคะ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของเดือนนะคะ อะไรที่มันไม่ดีตั้งแต่ต้นเดือน ก็ขอให้ปล่อยไว้อย่าเอาไปนะคะ อะไรที่มันทุกข์ก็ขอให้ปล่อยนะคะ อะไรที่มันผ่านได้ก็ขอให้ปล่อยผ่าน แล้วก้าวเดินต่อไปนะคะ มองสิ่งที่ดีของตัวเอง เพื่อทำให้ตัวเองนั้นรู้สึกดีนะคะ ขอบคุณสิ่งที่ตัวเองมี เพื่อจะนำพาความรู้สึกที่ดีให้กับตัวเองนะคะ เป็นผู้รับที่ดีนะคะ เมื่อมีคนเสนอความช่วยเหลือมาให้ จงรับค่ะ เพราะมันจะทำให้เรารู้สึกดีนะคะ มีคนชมนะคะ มีคนชม จงรับค่ะ เพราะมันจะทำให้เรารู้สึกดีนะคะ มีคนให้อะไร จงรับค่ะ เพราะมันจะทำให้เรารู้สึกดีค่ะ เพราะความรู้สึกดีนี้นะคะ จะนำพาให้เราไปทำแต่สิ่งที่ดีๆนะคะ รักตัวเองเมตตาต่อตัวเองเยอะๆนะคะ จากใจใบบุญนะคะ